วันที่สามกรกฎาคมนะครับ เมื่อคืนนี้ฝนตก ครับก็ขึ้นมาเบิง แปลงพันธุ์อ้อยนะครับ อายุครบสี่เดือน นะครับ เราให้ลูกน้องมาฉีดยา เก็บ หญ้าอยู่หัวร่องนะครับข้างใน นะครับยังไม่ทันได้ใส่ปุ๋ยนะครับว่าจะใส่ปุ๋ย ก็ให้ลูกน้องมาเก็บหญ้าก่อนก่อนที่จะใส่ปุ๋ยนะครับ ตอนนี้ก็อ้อยสูงนะครับสูง ตัวมัวแล้วนะครับ ยาที่ใส่กับกลูโฟซิเนตนะครับ มีหญ้าอยู่หัวร่องกะทั้งในปลาปลายนะครับ เก็บหญ้าแล้วก็จะมา ใส่ปุ๋ยนะครับ มาสำรวจเบิ่ง อ้อยเนี่ยถ่วมหัวแล้วนะครับ หญ้าก็ตายดีนะ เมื่อคืนมีฝนตกนะ ตกทั้งคืนเลย การแตกกอก็โอเคนะครับ เริ่มย่างปองแล้ว ได้คอแล้ว อ้อยสี่เดือนนะครับสี่เดือนพอดี ได้ย่างบนทั้งหัวร่องทั้งนี้ ได้ขอแล้วย่างปองแล้วนะครับก็ได้ หนึ่งสองสามสี่ห้าหก ปอง ตัวห่อร่องในอยากสั่นจังหน่อยนะครับ ตัวนี้ เป็นแปลงที่จะ ปลูกอ้อยปลายฝนนะครับปีนี้ขี้ไก่ครับขี้ไก่ เอามากองไว้ก่อนนะครับ เตรียมขี้ไก่ไว้ ตัวนี้ลูกน้องยกสูง นะครับ กระทบกับอ้อยคือกัน เดี๋ยว ดินแห้งๆแค่น้อยก็สิมาใส่ปุ๋ยนะครับใส่ปุ๋ยให้รอบที่สอง โดยทั่วไปก็สม่ำเสมอดีครับฝนตกแห้งครับดินพังเลย น้ำซอก แปลงนี้ก็จะเตรียมไว้ สำหรับปลูกอ้อยปลายฝนนะครับโดยขยายจากแปลงนี้แหละครับ พันธุ์จากแปลงนี้แหละเข้ามาปลูกนะครับ ส่วนนี้ก็จะบทันยาวปันใดนะครับ โอ้ดินลม ก็มีปองแล้ว สองสามปองนะครับ ครับเดี๋ยวหาเดือนเจอกันใหม่ครับ